นะลูกนะ ถึงวันนี้จะเป็นวันมหามงคลวันพระก็ตาม เราทำสิ่งที่เป็นมหามงคลเกิดขึ้นในใจของพวกเราไหมล่ะ เกิดขึ้นในกายไหมเกิดขึ้นในวาจาไหมถ้าเราไม่ทำ ความเป็นมหามงคลก็ไม่เกิดจะเป็นวันพระหรือวันไหนก็ตาม การเป็นมหามงคลก็ไม่ได้เรียกว่าวันพระถ้าพวกเธอทำดีวันไหนก็เป็นวันดีของพวกเธอทั้งนั้น เวลาไหนที่พวกเธอทำดีพวกเธอก็ได้ดีในเวลานั้น เป็นมหามงคลในเวลานั้นไม่ได้เกี่ยวว่าเป็นวันพระแปดค่ำอืมไม่สิบสี่สิบห้าค่ำเจ็ดค่ำอะไรก็ไม่ได้มีนั่นแหละคุณงามความดีที่เลิศที่ประเสริฐทำทุกวันก็เป็นวันมหามงคลทุกวัน แต่ถ้าวันพระแล้วพวกเราไม่ทำสิ่งที่ดีๆมีแต่ไปหาสิ่งที่เอาปีมาใส่ตัวเองก็เป็นวันอัปมงคลของพวกเรานั่นมันเป็นอย่างนั้นนี่วันนี้เราก็เลยมีความรู้สึกแปลกๆตั้งแต่เริ่มเช้า ตั้งแต่ช่วงเช้า แปลกๆก็เรื่องนี้แหละ ว่าจะไม่พูดเราก็เลยจำเป็นต้องพูดคือเรื่องพระวินัย เพราะเราฟังเทศน์ฟังธรรมหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่ประมาทจับจ้วงหลักธรรมหลักวินัยแล้วเราเลยกระเทือนใจเรา หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่ว่าหมู่คณะครูบาอาจารย์นะ จะไปลงนรกขุมไหนเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแล้วจะพากันไปศิษย์พระเทวทัตก็ไปหลวงปู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่จำเป็นต้องพูดแค่นั้นเอง เดี๋ยวจะบอกว่าหลวงปู่ประมาทจาบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์หลวงปู่ไม่ได้จาบจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์นะจะทำอะไรก็ทำไป แต่เพียงพูดให้ฟังเป็นกลางๆเท่านั้น เรื่องของใครเรื่องของมัน นรกเต็มไม่เป็น ทุกขติภูมิที่เต็มไม่เป็น สุคติภูมิก็เต็มไม่เป็นความพึงพอใจของใครของมันก็เลือกเอาแต่หลวงปู่หลวงตารูปนี้เลือกสิ่งเดียวก็คือ กุศลล้วนๆคุณงามความดีล้วนๆคำว่าอกุศลหรือบาปอกุศลเราไม่คิดที่จะเข้าไปยุ่งไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟัง นั่นเป็นอย่างนั้น อย่าจะบอกว่า ไม่อยากเข้าไปยุ่งไม่อยากเข้าไปเกี่ยวคือไม่อยากได้ยินเลย ไม่อยากฟังเลย คำว่าชั่วนี่ไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟัง อยากได้ยินสิ่งที่ดีๆที่เลิศที่ประเสริฐ แต่ก็นานาจิตตังก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแม้ยุคพระพุทธเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ก็มีพระชั่วอยู่เต็มโลกเต็มสงสารเอาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายคอยพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็แล้วแต่ความชอบของใครของมันจะไปตกนรกหมกไหมในมหาอเวจีนรกหรือทุกขติภูมิไหนก็แล้วแต่ใจนะไม่เข้าไปก้าวก่ายเพียงพูดให้ฟังเพื่อรักษาคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองนำไปประพฤติปฏิบัติมหาบุญมหากุศลก็จะเกิดขึ้นในใจของลูกหลานทุกคนขอโมทนาด้วยสาธุ